สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคมนะครับ สำหรับเมื่อเช้า ก็มาตัวเปิดเนาะ5ท้าย 5 ท้าย 1 ก็แทบเอาตัวเปิดมาวินเลย 8 1 ก็มา ก็ต้องขออภัยครับที่ทะโลโททิมเนาะ4884 จับ 8 ไอจับ 4 มา 8 ครับบ่ายนี้ผมทำตัวเปิดที่ 93793 ครับ ใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นเนาะผมได้ตัวนี้ผมก็คิดตัวนี้นะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดนะครับ วันนี้เหลือ 4 ตัวเดียวครับ น่ารักน่ารุ้นมาก 4 นะครับ เลขหายบ่าย 39 นะครับ 9 หายมา 2 สัปดาห์แล้ว บ่ายนี้ เล่นเลขเหลือครับ ชอบเหลือชอบ 4 ครับ อีกอันนึงคือ 8 ผมว่าบนนะ4884 อย่างน้อยน่ามีหน้ามา 1 ตัวครับ ผมเลยชอบ 4 มากกว่า 8 นิดนึงครับ ก็จะเอา 8 เป็นตัวมัดเพื่อเล่น 3 ตัวกันครับ บ่ายนี้เด่นสุดที่จับได้ 4 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 นะครับเนาะถ้ามาความน่าจะเป็นอื่น ขออภัยครับ ถ้าชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านนะครับ 3 คู่ที่เรียงไว้ 2 3 คู่ที่เรียงไว้ก็จะมี 8440 8440 9450 34 แล้วก็ 64 ครับเนาะท่านใดชอบคู่ 34 64 ไปเทียบตามตารางเอาแล้วกันครับ100มัด8ครับ100มัด8 100มัด8เนาะ ก็ 3 ตัวครับใครอยากเล่น3 ตัวเอา 8 ไปมัดครับ ถ้าอยากแตกตรงเล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับ 3 เปิด 3773 แถม 1 ตัวครับ แถม 1991 เป็นตัวกันมาแล้วกันครับ 1991 กันไปเนาะก็สำหรับนิเคอิบ่ายได้แนวนี้ครับ วันนี้จะ ลงโด่งเรื่องเหลงนะครับ เพราะว่า หุ้นนอกหุ้นดึกก็หยุดนะไม่รู้ดาวโจนส์หยุดหรือเปล่าแต่ในปฏิทินมันหยุดไม่มีนะครับสำหรับดาวโจนส์ ก็น่าจะเหลือให้ดาวโจนส์ได้ลุ้นกันครับ ถ้าเปิดนะครับลุ้นกันทีนู่นนะครับ ดาวโจนส์ครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดีๆก่อนตามครับสำหรับนิเคอิสัปดาห์นี้ เล่นได้พรุ่งนี้อีก 1 วัน 2 รอบนะครับ หยุดวันที่ 3 4 5 นะครับ วันหยุดของประเทศ ของเขานะครับก็ใครเล่นนิเคอิก็จะเอาจะอัดก็แล้วแต่นะครับ จะอัดของใครอัดของคนนู้นคนนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าเหลือแค่ 3 รอบให้เล่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอทีเดี๋ยวช่วยลุ้นครับตอนบ่ายโมงนิดๆครับ